สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้สิพา เอฟ ซี มาชมดอกทุเรียนนะคะ ช่วงกลางคืนเราก็สิดอกทุเรียนมันออกเลยเนาะ แต่งดอกเราจะแต่งกลางวิน ช่วงกลางคืนเราก็จะมาทำเอาเกสรมันนะคะ ทุกคนมาป้าย เอาเกสรมันแล้วมาไปแต่ง ให้ดอกทุเรียนมาป้ายดอกทุเรียนอีกทีหนึ่งเนาะ ป้าย ให้ดอกมัน ออกมา ดก และก็มากมันจะสวยงามถ้าเราแต่งนะคะ ทุกคนเราป้ายดอกมันอะ ดอกมากมันจะกลมปิ้งเลยนะคะ ทุกคนสูตรวิธีทำดอกทุเรียนนะคะ ถ้าจะให้ดีคือทำผ้าเลยทุกคนผ้าดอกมัน ผ้าเป็นชิ้นๆเอาดอกมันออก อันนั้นน่ะ แล้วมันจะสวย นะคะ วิธีทำก็คือนี่ทุกคน เอาดอกทุเรียน เอาเกสรมันมาผสม เอาเกสรหมอนทองนะคะ ทุกคนมาผสมธนี ผสมกันแล้วก็มาป้ายทุกต้นทุกต้นนี่แหละ ที่เหมือนภาพที่เราถ่ายมาละ มาทำนี่แหละค่ะทุกคนวิธีทำนะคะ เอาเกสรมาใส่ถุงยางแล้วแล้วก็ ใส่ไม้อัน นี่แหละ ของเราแล้วก็จุ่มๆแล้วขึ้นไปป้ายดอกทุเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนวิธีทำ ทำแบบนี้ทุกต้นแล้วก็ทุกดอกแล้วก็ทุกพวง แล้วก็เดินทำทุกต้น ถ้าต้นไหนต่ำเราก็เดินทำป้ายป้ายไปถ้าว่าเวลาขึ้นต้นสูงเราก็ต้องได้ขึ้นนะคะ เอฟ ซี ไต่บันไดขึ้นค่ะ เอาบันไดขึ้นไปนำ ขึ้นไปแล้วก็เราก็ไต่ขึ้นไปข้างบนนะไต่ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ป้ายดอก ทุกดอกจะทำแบบนี้ทุกปีนะคะ ทุกคนว-วิธีชาวสวน ที่ทำทุเรียนกันนะคะ เราจะทำแบบนี้ทุกปีทำจนว่าเสร็จขั้นตอนนะประมาณสิบกว่ามื้อนะคะ ทุกคนมันจึงสิเสร็จ พอเสร็จแล้วทำแล้วเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มาแต่งดอกอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนไปป่ายมันแล้วก็เอาออกเลย เอาออกให้หมด เอาไว้แต่ตรงกลางแล้วก็ตรงโคนแล้วก็ตรงนั่นแหละ แล้วก็เอาไว้จุดหนึ่ง จุดหนึ่งที่มีสามลูกที่เราจงไว้นะคะ ทุกคน สามพวงหรือก็สามลูกนั่นแหละ แต่ละจุดแต่ละจุด รอว่า มากมันโตขึ้นมา มันจะสวยไหมหรือมาโตที่มันไม่สวย แล้วก็เอาตัดทิ้งอีกทีหนึ่งนะคะ แต่งเอาแต่งเอาต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งถ้าจะให้ดี ไว้ประมาณห้าสิบหรือหกสิบลูก ถ้าไว้เยอะมันก็ไม่ดีนะคะ ทุกคน ไม่เยอะ สมมติเราเอาต้นหนึ่งเนี่ย เป็นร้อยลูกเนี่ย มันจะทำให้ต้น ทุเรียนของเรามันโทรม นะคะ ทุกคน และปีหน้าแล้วมันก็ โทรมมากแล้วมันก็จะตาย เราเอาไว้พอดีพอดีนะคะ ทุกคน แล้วก็ใส่มากใส่ปุ๋ยของมัน ให้ไปเรียบร้อย กินปกกินปุ๋ย มันก็จะได้ดีขึ้นมานะคะ ทุกคน การวิธีทำทุเรียน มาทำดอกกันเลยค่ะทุกคน ทำดอกทุเรียนกันนะคะ วิธีทำกะแบบนี้แหละที่ย่าพูดนี่แหละค่ะทุกคนชาวสวนกะ ทุกคนกะคนงานทุกคนกะสิทำแบบนี้ย่าก็เคยทำมานี่นี่หลายปี ผ่าดอกมั่ง แล้วก็ บางส่วนก็สิบ่ได้ทำ แบบผ่านะคะ ทุกคนสิทำแบบนี้แหละ เอาเกสรตัวนี้ไปป้ายป้ายเลย แต่บางส่วนเพิ่นก็จะให้ออกดีก็ผ่าดอกผ่าดอกแล้วก็จุ่มเอาดอกอันนี้ไปใส่ ผสมกัน สูตรของมันนะคะ ทุกคน ย่าเคยทำมาแต่ก่อนก็ห้าปีหกปีก็ทำแบบนี้แหละค่ะทุกคน อันนี้ก็สวน ของหลานสาวนะคะ ทุกคนหลานสาว กำลังต้นหัวปีแล้วก็ออกลูก ออกดอกนี่แหละเต็มเลยทุกคนกำลังทำดอกมันเนาะ แต่ คอยดูว่า เราจะไปทำตอนที่ เป็นหมากด้วยนะคะ ทุกคนอันนี้กำลังแต่งดอกนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้ชม ไปด้วยกันนะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็จะได้เจอกันใหม่เนาะเป็นคลิปสั้นๆฝากพี่ฝากน้องได้ดู เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ขอให้เจริญเจริญ